ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรมญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้นๆข้าพระพุทธเจ้า ได้นอบน้อมต่อพระองค์ท่านว่า พระพุทธเจ้าเจ้าขา ขอพระองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมโปรด ลูกทั้งหลายเพื่อได้นำไป ประพฤติปฏิบัติตามด้วยเถิดเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย ดวงจิตของเรานั้น เกิดขึ้นมาจาก ธาตุสี่อย่าง คือดินน้ำลมไฟ รวมตัวกันมา ก่อเกิดเป็นดวงจิตนี้ขึ้นมา หนึ่งดวงจิต เมื่อดวงจิตนั้น ก่อเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ไปคลุกอยู่กับ กิเลสและตัณหา ซึ่งมันก็คือ สิ่งที่ก่อเกิด โดยธรรมชาติ อีกทีหนึ่ง ธรรมชาติ ของ การก่อเกิด ดวงจิตคลุกกับกิเลสตัณหา จึงนำพา ให้มาก่อเกิด เป็นเราเป็นของของเรา เป็นความรู้สึกสุข ความรู้สึกทุกข์ เป็นความพลัดพราก การจาก เป็นสิ่งที่สมหวัง และไม่สมหวังต่างๆมากมาย ก่อตัว รวมตัว มาเป็นเรา ทีนี้เรา ก็เลยพากันดิ้นรน แสวงหา ขวนขวาย สิ่งต่างๆมากมาย สิ่งที่สมมุติขึ้นมา ว่าเป็นของเรา บางคน ก็แสวงหา โดยถูกต้อง คือทำตามกฎกติกา สุจริตในการ ทำมาหากินในการได้มา ไม่ว่าจะเป็นความรัก ที่ได้มา ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง ข้าวของข้าวปลาอาหาร สิ่งต่างๆทั้งหลาย ที่เป็นปัจจัยสี่ นำมาประกอบใช้ ในชีวิตของตน บางคน ก็ได้มาด้วยความทุจริต คือ ได้สร้างกรรมเบียดเบียนบุคคลผู้อื่น ไม่สนใจศีลธรรม ขอให้ได้มา ให้ได้มากๆ ลูกเอ๋ย แต่ในความเป็นจริงแล้ว เรานั้น ไม่มีอะไรเลย เหมือนหนอนน้อย หลงทางเท่านั้น ดินน้ำลมไฟ ก่อตัวมาเป็นดวงจิตแล้ว ดวงจิต ก็เลยมีตัวมีตนขึ้นมา เมื่อมีตัวมีตนขึ้นมาแล้ว ก็ส่งเข้าไปคลุกกับกิเลสตัณหา แล้วก็งอกมาเป็นสิ่งต่างๆมากมาย เกิดมาเป็นอย่างนั้น คลุกไปพบใหม่ เกิดมาเป็นอย่างนี้อย่างโน้นไป ตามการ กระทำของตนซึ่งก็มาจาก กิเลสและตัณหานำพาให้เป็นไป ให้เกิดให้เป็นเช่นนั้นเช่นนี้ ลูกเอ๋ย ดวงจิตของเรา ก็เลยเหมือนหนอนน้อยหลงทาง ที่เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว ก็เลยปั่นเข้าไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะแสวงหา สิ่งนั้นสิ่งนี้ ให้ได้มา ให้มากที่สุดแต่ในความเป็นจริงแล้วลูกเอ๋ย ไม่ว่าจะแสวงหาอะไรมาก็ตาม ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ก็ไม่มีอยู่ดี บางคน เคยมีราชวังใหญ่โต อยู่ๆราชวังนั้น ก็หายจากตนไป บางคน เคยมี สามี มีภรรยาที่รักมาก อยู่ๆสิ่งเหล่านั้นก็หายไป มีครอบครัวที่ดีที่อบอุ่น อยู่ไปวันหนึ่ง ก็หายไป ตัวของเรานี้ ก็เลยเหมือนหนอนน้อย ผู้หลงทาง หลงเข้ามาอยู่ในโลกสมมุติ มีธาตุดินน้ำลมไฟ สมมุติขึ้นมาเป็นดวงจิต แล้วก็มีเชื้อกิเลสตัณหา ช่วยให้ก่อเกิดสิ่งสมมุติมากมาย ให้กับเรา แล้วมาปรุงแต่ง คิดว่าสิ่งทั้งหลายนั้นคือเราคือตัวตนของเรา ก็เลยพากันดิ้นรนขวนขวาย แต่ท้ายที่สุดแล้ว หนอนน้อยก็เดินทางอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ดี สิ่งที่ดีก็ผ่านไป สิ่งที่ไม่ดีก็ผ่านไป ทำอะไรอะไรไว้ ด้วยความเหน็ดเหนื่อยมากเท่าไหร่ ก็ดับก็หายไปอยู่ดี ก็เลย ไม่เห็นว่ามีอะไร เป็นของใครเลย ลูกเอ๋ย บางช่วง ก็เจอกับ คู่รักที่ดี แต่ก็ต้องจากไปอยู่ดี บางช่วง ก็เจอกับบ้านที่สวยงาม ก็ต้องจากไปอยู่ดี ไม่ว่าจะเจอกับสิ่งที่ดี หรือไม่ดี สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ก็ล้วนแล้วแต่ สลายหายไปทั้งนั้น ลูกเอ๋ย เมื่อเราเกิดมาแล้ว เราแสวงหา สิ่งนั้นสิ่งนี้ วนชาตินี้เกิดชาติหน้า วนไปวนมา วนแล้ววนเล่า ก็ไม่เห็นมีอะไร ที่เป็นของเราอย่างแท้จริง แล้วเรา จะพากัน หาสิ่งนั้นสิ่งนี้ เพื่ออะไร ตามหาคนที่รักหรือ รักมากเท่าไหร่วันหนึ่งก็ต้องจากกันอยู่ดี ตามหาสิ่งที่สวยงามหรือ ตามมากเท่าไหร่วันหนึ่งก็ต้องจากกันอยู่ดี ตามหาอะไร สิ่งนั้นเจอบ้างไม่เจอบ้าง ก็พลอยสุขพลอยทุกข์ไปกับสิ่งเหล่านั้น แต่ท้ายที่สุดก็หายไปอยู่ดี ตัวเราเองก็เหมือนกัน เราก็จะต้องจาก ต้องหายไปเหมือนกัน ลูกเอ๋ย หนอนน้อยไม่มีอะไรเลย ในตัวดวงจิตของเรานี้ ก็มีแค่สิ่งสมมุติขึ้นมาจากธรรมชาติ ว่าเป็นดวงจิต แล้วก็มีสิ่งสมมุติต่างๆ ทำให้เราต้องวนต้องเวียนไป แค่นั้นเอง วนไปก็เท่านั้นแหละลูก ไม่เห็นจะเกิดประโยชน์อะไร กลับกันเถิด อย่ามัวแต่ดิ้นรนไปเพื่ออะไรเลย กลับกันเถิด เหมือนคนที่ไขว่คว้าแสวงหาในสิ่งที่ไม่มีอย่างแท้จริง ไม่มีแม้แต่ เราด้วย ทุกข์เปล่าๆลูกเอ๋ย
พระพุทธองค์เจ้าขา แล้วถ้าอย่างนั้น ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะกลับสลาย กลับคืนสู่ธรรมชาติ โดยที่เราไม่ต้องมา ดิ้นรนขวนขวาย ไม่ต้องมา ยึดติดกับสิ่งต่างๆให้เราเป็นทุกข์อีก เราจะต้องทำยังไงล่ะเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย หนอนน้อยรู้ตัวแล้วหรือยัง ดวงจิตของแต่ละบุคคล ที่หลงทางมา แล้วก็หลงยึดติด อยู่ในโลกของสิ่งสมมุตินั้น รู้ตัวรู้ตนแล้วหรือยัง ว่าตอนนี้ตน กำลังมัวเมา ลุ่มหลงอยู่กับสิ่งที่มัน ไม่มีอยู่จริงแม้แต่ ตัวของลูกเอง ลูกเอ๋ย ถ้ารู้ตัวแล้ว ก็แปลว่าตื่นแล้ว เมื่อรู้ตัวแล้วตื่นแล้ว ก็จงทำเช่นนี้เถิดลูก พยายาม รักษาศีล เพื่อชำระสิ่งที่เป็นกิเลสตัณหา ที่ครอบงำจิตใจ ของลูกนั้น ที่ปกปิดไม่ให้ลูกนั้น เห็นตามความเป็นจริง สิ่งที่ทำให้ลูกหนักลูกเหนื่อย สิ่งที่ฉุดดึงลูกเอาไว้ ในวัฏสงสารนี้ หมั่นรักษาศีลชำระกิเลส ภาวนาทำจิตของตนให้สงบ แล้วแสวงหา ตัวตนที่เป็นตนอย่างแท้จริงให้ได้ ว่าตัวของเรานี้ เราเป็นใครกันแน่ แท้ที่จริงแล้วสรรพสิ่งทั้งหลายก็แค่เกิดมา ตามเวลาของมัน ตัวของเรานี้เราก็แค่เกิดมา ตามกาลเวลาของมันเหมือนกัน อย่าไปยึดติดลุ่มหลงกับกายนี้ เมื่อถอดถอนความยึดติดลุ่มหลงกับกายนี้ได้แล้ว เราก็ค่อยๆถอดถอน การก่อการรวมตัวมาเป็นดวงจิตของเราด้วย ค่อยๆสลายทีละอย่างทีละอย่าง เหมือนตอนที่มันก่อตัวขึ้นมา มันก่อตัวจากดินน้ำลมไฟ มาเป็นดวงจิต ดวงจิตก็มาเกาะกับกิเลสตัณหาเลยงอกสิ่งต่างๆขึ้นมา ทีนี้เราระลึกรู้ไว้ว่า กายนี้งอกขึ้นมาจากกิเลสตัณหา เราต้องสลายกิเลสและตัณหาให้ได้ คลายความยึดติดและลุ่มหลง ในตัวในตนของเรา ค่อยๆสละออกเสียทีละสิ่งทีละอย่าง ทีนี้เราก็ไปดูที่ดวงจิตของเรา ดวงจิตของเราก็เหมือนกัน มันก็แค่ก่อเกิดมาจากธรรมชาติเหมือนกัน คือธาตุดินน้ำลมไฟ แท้ที่จริงแล้วไม่มีเรา ไม่มีตัวตนของเรา และค่อยๆสลายกลับไปกลับไป คืนสู่ธรรมชาติ ทีละสิ่งทีละอย่าง ไม่ต้องยึดติดว่ามันคือตัวคือตน มันคือเราคือของของเรา เมื่อเราสลายสิ่งที่ก่อตัวขึ้นมา จนหมดแล้วค่อยๆหยิบออก ทีละชิ้นทีละชิ้น ความรักโลภโกรธหลง ความยึดติดการเบียดเบียน ค่อยๆถอดถอนออกไป จนวันหนึ่ง เราก็จะพบกับสิ่งที่ไม่มีในเรา แล้วลูกนั้น ก็จึงจะพบ กับความพ้นทุกข์
พระพุทธเจ้าเจ้าขา ถ้าอย่างนั้นแปลว่าดวงจิตของเรา เราก็ต้องสลายด้วยใช่ไหมเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย การสลายดวงจิตนั้น ไม่ใช่ว่าดวงจิตจะต้องแตกสลายไปลูก แต่เป็นการสลายความยึดถือ ยึดติด ยึดมั่นถือมั่นในดวงจิตนั้น เพื่อไม่ให้มีตัวตน ไม่ให้มีอัตตา ไม่มีที่ตั้งของสิ่งที่จะมาเกาะ มาทำให้ก่อเกิดสิ่งอื่นใดอีก พยายามสลายมัน ให้มันดับ ให้มันหายไป ด้วยความรู้สึกของเรา เมื่อเราดับ ความยึดติดในดวงจิต ก็จะปราศจากที่ตั้งของสิ่งที่จะมาก่อตัว เมื่อเป็นเช่นนั้น เราจึงสามารถอยู่เหนือทุกสิ่ง อยู่เหนือทุกอย่าง ไม่ต้องมีสิ่งใดครอบงำ ทำให้เรานั้นกลับไปเวียนว่ายตายเกิดอีก
สาธุเจ้าค่ะ แล้วลูกจะนำไปประพฤติปฏิบัติตามนะเจ้าค่ะ กายของเราดวงจิตของเรา ล้วนแล้วแต่ก่อเกิดจาก ธรรมชาติก่อเกิดจากธาตุต่างๆสมมุติขึ้นมา ต่อให้เราจะเดินทางไป ไกลแค่ไหนแสวงหามากเท่าไหร่สิ่งเหล่านั้นก็ได้มาด้วยความว่างเปล่า หลายภพชาติที่เราเคยเจอคนที่รักแต่ก็ต้องพลัดพรากจากหลายภพชาติที่เราเคยมีบ้านใหญ่โตแต่เราก็ต้องจากสิ่งเหล่านั้นไปการดิ้นรนขวนขวายได้มาเลยเหมือนไม่ได้อะไร ฉะนั้นเราจึงไม่จำเป็นที่จะต้องดิ้นรนไปเพื่ออะไรอีกต่อไป จึงกลับกันเถิดใช่ไหมเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย กลับกันเถิด นั่นคือกลับคืนสู่ความเป็นอิสระ กลับสลายหายไปกับสิ่งที่มันก่อตัวขึ้นมา นั่นแหละลูก ถูกแล้ว เพราะไม่มีความจำเป็นอะไร ที่เราจะต้องไปทำอะไร ให้ได้อะไรขึ้นมา เหมือนกันกับการกินข้าว ลูกกินข้าวไปอร่อยแค่ไหน ก็แค่นั้นเอง กินเข้าไปก็ต้องขับถ่ายออกมา ข้าวปลาอาหารที่สุดแสนอร่อยนั้น ก็ไม่เห็นว่ามัน จะมีอะไรเลยนอกจาก แค่ขับถ่ายออกมา อาจจะมีสารอาหารไปหล่อเลี้ยงร่างกาย แต่เลี้ยงร่างกายเพื่ออะไร ก็เพื่อเติบโต เพื่อแข็งแรง แข็งแรงเติบโตและเป็นยังไง ก็ต้องแก่ แก่แล้วก็ต้องตายอยู่ดี ร่างกายนั้นก็ต้องเปื่อยต้องเน่าไปเสียไปอยู่ดี เป็นเช่นนั้นเหมือนกันลูก การที่เราดิ้นรนขวนขวายในวัฏสงสารนี้ก็เหมือนกัน ต่อให้เรานี้จะดิ้นรนให้ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ได้อะไรมากเท่าไหร่ ท้ายที่สุดก็แค่สลายไป ไม่ได้อะไรที่เป็นของเราเลย แค่มาลุ่มหลง แล้วก็รอว่าเมื่อไหร่จะหายลุ่มหลง แล้วจะกลับคืนสู่ธรรมชาติได้เท่านั้นเอง
สาธุเจ้าค่ะ